เดดโซนปี 2017 ในอ่าวเม็กซิโก ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ พื้นที่ออกซิเจนต่ำปรากฏขึ้นเป็นประจำทุกปี บริเวณด้านนอกชายฝั่งรัฐหลุยเซียนา แต่เดดโซนของปีนี้มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ตั้งแต่ปี 1985 เดดโซนในอ่าวเม็กซิโกปีนี้วัดพื้นที่ได้ถึง 8,776 ตารางไมล์ หรือราวขนาดของรัฐนิวเจอร์ซีย์ เขตเดดโซนในปี 2002 ครอบคลุมพื้นที่เกือบ 8,500 ตารางไมล์ แต่ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมากลับครอบคลุมพื้นที่ไม่ถึง 6,000 ตารางไมล์ เดดโซนเกิดมาจากไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารอาหารของพืชที่เกษตรกรใช้ และก็ถูกชะล้างโดยน้ำฝน เชื่อว่าฝนที่ตกหนักมากในพื้นที่มิดเวสต์อาจจะชะล้างสารอาหารเหล่านี้ออกจากพื้นที่เพาะปลูกของสหรัฐมากกว่าปกติ ก่อนที่มันจะไหลลงแม่น้ำมิสซิสซิปปีสู่แหล่งน้ำอื่นๆ ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของสาหร่ายในอ่าว ที่จะค่อยๆจมลงสู่ก้นอ่าวแล้วก็เริ่มย่อยสลาย กระบวนการย่อยสลายเนี้ยจะใช้ออกซิเจนที่มีอยู่ในน้ำส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวไม่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตทางทะเล ตามปกติเดดโซนจะเกิดขึ้นชั่วคราว และจะสลายไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว แต่ผลกระทบของพื้นที่ที่มีออกซิเจนต่ำหรือ hypoxic zone ต่อบางสปีชีส์อาจจะเป็นไปอย่างถาวร การศึกษาแสดงให้เห็นผลกระทบต่อการเจริญพันธุ์ของปลา และการหยุดการเติบโตของกุ้ง การตั้งค่าขีดจำกัดสำหรับการใช้สารอาหารเหล่านี้อาจจะเป็นทางออกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับการดำเนินการพร้อมๆกันในรัฐกว่า 25 รัฐ